จากเหรียญรุ่นแรกที่มัดใส่ถุงแกง ไม่มีใครเอา กลายมาเป็นปรากฏการณ์เหรียญเหนือดวงในตำนาน หนึ่งในเหรียญวัตถุสายหลวงปู่ศิลาที่ได้รับความนิยมมากที่สุด เหนือดวง1ตัวผมเองได้มีบุญเก็บไว้แค่1เหรียญ ตัวผมเองอยากรู้ที่มาจากปากผู้สร้าง ซึ่งผู้ชายคนนี้ก็เป็นหนึ่งในศิษย์ของหลวงปู่พระมหาศิลาเช่นกัน ผมชื่นชมเขาเสมอ เพราะอหลิงเป็นคนมีบุญได้เป็นโยมอุปถาก รับใช้ ถวายงานหลวงปู่ ตั้งแต่หลวงปู่ท่านอยู่กุฏิเล็กๆ เขาถวายงานรับใช้ พระผู้เฒ่า ผู้เมตตา ดังหลวงปู่เปรียบเหมือนคุณปู่คุณพ่อของเขา ผมเพิ่งรู้ครับว่าหลวงปู่ท่านเป็นคนมอบทุนให้อาจารย์ลิงได้ร่ำเรียนหนังสือ และด้วยความสำนึกในบุญคุณ แกก็มาทำงานรับใช้หลวงปู่ด้วยความกตัญญูจนถึงทุกวันนี้ เหนือดวงคือเหรียญในตำนานที่อหลิงเป็นผู้ถวายงานสร้างเป็นสะพานบุญช่วยหลวงปู่ ผมเชื่อว่าสิ่งที่จะทำให้เราชนะชะตาชีวิตอยู่เหนือดวงได้ เขาจะต้องมีคุณธรรมแห่งความกตัญญู และจะต้องเป็นคนหมั่นหาหมั่นทำและหมั่นทานตามคำสอนของหลวงปู่ การได้คุยกับอหลิงทำให้ผมรู้สึกดีใจเหลือ ดีใจที่เราได้ถวายงานรับใช้หลวงปู่พระผู้เปี่ยมด้วยความเมตตา และท่านก็เป็นแบบอย่างของหัวใจนักสู้ที่ลูกศิษย์อย่างเราควรระลึกไว้เป็นเยี่ยงอย่าง ในตอนนี้ผมอยากรู้เรื่องตำนานเหรียญเหนือดวงรุ่น 1 2 3 แต่ใน EP ต่อไป อยากให้ทุกคนได้รับรู้เรื่องจริงจากปากอหลิงที่เล่าถึงสิ่งที่เขาได้สัมผัสและได้รับความเมตตาจากหลวงปู่ รวมถึงเรื่องราวความยิ่งใหญ่ของหัวใจพระผู้เฒ่าที่ต่อสู้ต่อการใส่ร้าย การป้ายสี และคำนินทา กว่าจะมาเป็นหลวงปู่พระมหาศิลาที่ทุกท่านได้รู้จักท่านในวันนี้ เป็นบุญเหลือเกินครับ ที่ได้รับการถ่ายทอดเรื่องราวดีๆ แบบนี้ ขอบคุณอาจารย์ลิงชนะวุฒิที่ให้พี่ยุงได้ไปถ่ายทำและนำเรื่องราวอันงดงามของหลวงปู่ท่านมาให้พี่น้องอีกมากมายได้รับรู้ ขอบคุณจากหัวใจครับ ภูผากาฬสินธุ์เผยแผ่บารมีสิริจันโท